สวัสดีครับเจียมาโตะมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ มีของใหม่อีกแล้วนะครับ เป็น ชุด EVO นั่นเองที่จะมาคืนนี้นะครับ ซึ่งชุด EVO ชุดนี้เนี่ยบอกเลยว่าอยู่กันยาวๆนะครับ ตั้งแต่วันที่ 9 เดือน 8 ไปจนถึงนู่นนะวันที่ 2 เดือน 9 นะเกือบ1 เดือนด้วยกันนะถ้าเกิดใครอยากได้อะไรนะครับ ในตู้นี้ก็มาจัดกันได้ ต้องบอกว่าตู้นี้เป็นตู้ที่ ดีไซน์ค่อนข้างเท่นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ตู้ EVO ของเราก็จะใส่ได้แล้วทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ เรียกได้ว่าซื้อชุดเดียวใส่ได้2เพศคุ้มๆกันไปนะครับ มาเริ่มดูกันที่ตัวแรกก่อนดีกว่านะครับ ตัวแรกเป็นตัวนี้แหละนะนี่ ต้องเล่าก่อนไหมชุดนี้จะเป็นชุดแบบว่าอารมณ์แบบจีนๆหน่อยนะครับคล้ายๆแบบ คล้ายๆงิ้วนิดนึงแต่ว่าเป็นการปรับปรุงมานะครับ ให้ ดูเข้ากับยุคเข้ากับสมัยนะอะไรอย่างนี้นะชื่อชุดว่าเป็น Operano นะ Operano นะแล้วก็จะมี Operano Show Operano เชง Operano แดน Operano จิงไม่รู้ว่าอ่านว่าไงนะภาษาจีนอ่านไม่ออกเอาไปว่าประมาณนี้แล้วกัน โอเคเรามาดูกันที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ให้ดูใกล้ๆกัน ดูใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็ให้ดูแบบไกลๆนี่ ตัวนี้นะครับก็สีจะออกเป็นแนวแบบน้ำเงินแดง ความจริงตอนแรกเห็นตัวนี้เนี่ยนึกว่าแบบอารมณ์แบบ ผีตะโขนอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่า ไม่ใช่นะครับ เป็นชุดที่ แนวจีนๆหน่อยนะครับ มาดูกันหมุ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 น หมุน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  ตัวนี้ เป็นตัวถูกสุดนะครับ ตัวถูกสุดก็คือ Operano Show นะครับ ราคาเนี่ยอยู่แค่2หิน EVO แล้วก็1พิมพ์เขียวเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้ เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน5ชิ้นครับ เสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็หน้ากากนะ ให้ดู เนี่ย part แรกเป็นทรงผมนะทรงผมก็จะเป็นการถัก dreadlock ไปข้างหลัง นะ สีดำทรงผมดำ ส่วนตัวเสื้อนะก็จะเป็นเสื้อแบบ แขนกว้างๆนะข้างหลังมีเอฟเฟกต์ด้วยนะเป็นแสงสีขาวออกมาเป็นวงๆ รองเท้าเป็นรองเท้าผ้าใบนะครับตัวนี้ อีก2ส่วนก็คือส่วนหน้ากาก สมมติ หน้ากากก็ต้องอันนี้แหละชัดดีและ ตัว กางเกง นี่ กางเกงสวยนะมีลายเป็นแบบคล้ายๆลายเมฆอยู่ข้างล่างนะ นี่กางเกงเอาไปใส่ได้กับหลายชุดเลยครับตัวนี้ ส่วนหน้ากากก็เท่เป็นหน้ากากคล้ายๆลายกะโหลกนะครับ มาดูตัวต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับตัวต่อไป
Spread your wings and fly.
เป็นตัวโอเปร่าดัน อยู่ที่มิเกล นะอันนี้เราจะได้เห็นแล้วว่าถ้าเกิดผู้ชายใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะครับตัวกีคือตัวผู้หญิง ธีมจะคล้ายๆกันนะครับก็คือเป็นชุดสไตล์จีนๆนะครับโอเปร่าโน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยสีเขียวแป๊ดนะเขียวฟ้าเขียวสะท้อนแสงนะฟ้าสะท้อนแสง บอกเลยว่า เห็นกันทั้ง map อะจริงๆใครกลัวแบบว่าโอ้ยผมเก่งครับอยากโดนยิงจังเลยเว้ยเนี่ยซื้อตัวนี้ไปนะครับ ให้ดูทีละชิ้นกันเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ได้ อันแรกก็เป็นทรงผมเดียวกันนะครับต่างกันที่สีตัวนี้จะเป็นสีเขียวฟ้าน้ำทะเลนะส่วนตัวเสื้ออย่างที่บอกว่าสีเขียวแป๊ดๆมากข้างหลังก็จะมีเอฟเฟกต์เช่นเดียวกันอันนี้จะเป็นหน้ายักษ์หน้า ไม่ใช่หน้ายักษ์หน้าเหมือนการแต่งหน้าแบบจีนๆแล้วก็มีการเปลี่ยนหน้าได้นะสองหน้า ถ้าเลเวลตะกี้นะครับอันถูกสุดจะมีแค่วงแหวนแสงๆตัวนี้จะเปลี่ยนหน้าได้ด้วยส่วนรองเท้าก็เป็นรองเท้าผ้าใบนะอันนี้เป็นสีเขียว part ที่เหลือนะครับก็ นี่ หน้ากากนะคล้ายๆอันแรกต่างกันที่สีนะครับส่วนกางเกงก็เหมือนกันกับตัวผู้หญิงนะครับตัวนี้จะมีการแต่งสีเขียวตัวแรกจะเป็นการแต่งสีเงินๆขาวๆนะครับ มาดูกันที่ ตัวต่อไปกันบ้างนะครับอ๋อตัวเมื่อกี้3หิน EVO 1พิมพ์เขียวนะครับ3131ตัวต่อไปจะราคา5หิน EVO 2พิมพ์เขียว
What mystery do you
นะครับตัว นี้ โอเปร่า จริงโอเปร่าจริง นะ ให้ดูทีละส่วนกันบ้าง part แรกจะเป็นทรงผม ทรงเดียวกันแต่ว่านี้สีแดงนะแดงแปดแดงแปด ตัวเสื้อนะครับก็อันนี้จะเป็นโทนสีร้อนนิดนึงนะชมพูส้มนะไล่สีกันไป ข้างหลังมีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะหน้ากากเปลี่ยนหน้าได้ นี่นะครับ ซ่อนกระเป๋าได้ด้วยครับชุดนี้ถ้าเกิดใครอยากแบบโชว์ หน้ากากเต็มๆนะ รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าสีม่วงๆส้มๆนะครับสำหรับชุดนี้ ส่วน part ที่เหลือก็จะมี part หน้ากากแล้วก็ part กางเกงนะครับ นี่หน้ากากก็จะเป็นสีเหลืองส้มชมพู นะคุมโทนส่วนกางเกงน่ารักมากของผู้หญิงนะครับก็เปลี่ยนการแต่งนะครับสีจากสีเงินสีเขียวเมื่อกี้กลายเป็นสีทองกับสีชมพูนะครับตัวนี้ ตัวสุดท้ายนะครับอ๋อตัวนี้ราคา5หิน
Keep following the evidence.
EVO 2พิมพ์เขียวนะครับ5หิน EVO 2พิมพ์เขียว ส่วนตัวสุดท้ายตัวนี้ ราคา
I deliver through danger.
7หิน EVO 3พิมพ์เขียวนะครับเป็นตัวที่แพงที่สุดนะ นี่ให้ดูเอฟเฟกต์นี้อลังการ เขาเรียกว่า มี4เสา4ธง ให้ดูทีละส่วนกันเช่นเคยนะครับ สมมุติว่าเป็นกางเกงตัวนี้ ไม่ได้มันทับนะนี่ก็ได้ ผาทรงผมเช่นเดียวกันครับอันนี้จะเป็นสีแดงเข้มกว่าอันเมื่อกี้มานิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้จะออกแบบอ่อนๆสดๆหน่อยตัวนี้ก็จะสีคล้ายๆสีวายนะสีเข้มออกมาหน่อยนึง นะส่วนตัวเสื้ออย่างที่บอกว่าตัวนี้เอฟเฟกต์จะอลังการงานสร้างมากนะครับเหมือนแบบว่าเรืองแสงได้นี่เห็นปะ ข้างหลังนะก็จะมีการเปลี่ยนหน้าของหน้ากากนี่1 2มีกี่หน้า3หน้านะครับอันนี้ นี่4หน้าเลย นะครับ4หน้าแล้วก็มีธงนะ4ธงออกมา สีจะเน้นสีม่วงสีฟ้านะครับคล้ายๆแบบสีแบบอารมณ์แบบเรืองแสงเรืองแสงนิดนึงส่วนรองเท้าก็จะเป็นสีอย่างที่บอกไปก็คือสีฟ้าสะท้อนแสงนะครับแล้วก็สีม่วง มาดูกางเกงบ้างดีกว่านะครับกางเกงก็สวยนะครับสำหรับตัวนี้ ขอเปลี่ยนไปใส่เสื้อ ที่มันน่าจะเข้ากับกางเกงนี้ก่อน ก็คือ สัก ฟ้าไหม สักฟ้าอยู่ไหนสักฟ้า นี่นะครับ part นี้นะครับ part หน้ากากนะก็สีตามที่บอกไปส่วนกางเกงนะครับ กางเกงจะมีการแต่งอันนี้จะเป็นสี ม่วงนะครับตัวพื้นกางเกงจะเป็นสีม่วงแล้วก็มีการแต่งสีฟ้ากับสีทองเข้าไป ใครอยากได้นะครับอย่างที่บอกไปอยู่ในตู้ EVO นะครับใช้ ตั๋วฟรีได้นะครับรอบนี้เพราะว่าเป็นตู้ EVO ที่มาใหม่เปิดตั้งแต่วันที่9เดือน8ยาวไปจนถึงวันที่2เดือน9นะครับก็ขอให้อวยพรให้โชคดีกันทุกคนนะครับสำหรับชุดนี้ถ้าเกิดใครอยากได้สำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ